อย่าดีด ดีดที่ยังกว่าเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเฮ็ดบัดบอกเขาว่าอย่าดีดพะนะกูมาสูน
เฮ้ยโอ้เศร้าอีหลีเศร้าอีหลีไอ้เอกคือนั่นมากแต่ว่าไอ้เอก
อุ๊ยคันบ่ค่ำบ่มาดอก อันนั้นนกผีเสียง มึงก็รู้ตั่ว
เขาถือแสงมาได้
โอ๊ยมึงว่าเลาเป็นอิหยังอะ
อี
มึงว่าเลาเป็นปอบบ่
ก
เรารอดิ
ติ
มึงอยู่ดีแล้วเรารอแต่ละตรงนี้มึงขึ้นดิ
อันนั้นมันปอบแล้ว
ดีดอันเทิงกับจับมันเทิงดีดอันใต้กับจับมันเต้ด้วย
ติ
อันนี้ดีดอันใต้จับมันเทิง
จะเป็นนั่นมาให้
โอ้ยอาจารย์อาจารย์หญิงเนี่ย
บ่ครบแก๊งเนาะ
พี่น้องพี่น้อง
แต่แต่ส่ำนี้ก็ว่าอย่าว่าบ่ครบแก๊งเถาะ
บอกสันวางสันสิครับ
เออ
พอดีที่วีสักแฟนเพจฝากพี่น้องไปติดตาม
โอ๊ย ปอบทางอย่างมึงเอ๊ย
ว่าแต่แม่ผู้ใดป้อนอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยเบิ่ง โอ้ผู้ดีดพิณแหม
ไปไหมแก้มแก้ม
โอ้ ฮะ
ไปไหม
ไปไส
ก่อนน้ำเขา
อุ๊ย
ปวดหัวขึ้นกับมองแล้ว
ไม่บ่เลี้ยง
เอาพอกันเนี่ยคืนนี้ครับสองทุ่มนะครับสองทุ่มตรงทางช่องการใช้₺OFFiCIAL ด้วยพี่น้องครับ
รุ่นนี้บ่ต้องซ้อม จับจูดเลยข้อยเซาได้คือเขา
ยังอีก
เอาอยากดีดเอาอยากดีด
ว่าหันป้อนอยู่พี่พอดีสาวป้อนเลย
ก็อยากดีดเนาะ
ครับศิลปินก็เยอะแยะเลยครับตอนนี้
ศิลปิน
ทั้งศิลปินวงซองกับทั้ง
บ่แม่นดนตรีเขาเล่นบ่ถูกล่ะ
พี่หมิว
อ้าว เขาเล่นบ่ถูกล่ะพะนะ
ดนตรีเรียนมาถือ
นี่เรียนไม่เดียว
เห็นพี่หมิวโพสต์พี่หมิวกับมันปะ
ฮะ
หมิวรัชดา
แมน
มาตอนไหนนี่มาไป
ปาดมาจากกุลกีบึงการพุ่นน่ะ
มิว
ไปเนี่ย
ติยังก็นิว
สร้างสร้างน้ำ
ช้าง
โอตี้
โอ๊ย เขาเห็นหน้ามึงแล้ว
เฮ้ยอีกเหรอ
โอ๊ย มึง
ติดมากก็แม่ดีๆไหม
จะแม่น
ฟ้าใส
ฟ้าใส อ๋อ
ไปอีก
โซเฟีย
โซเฟีย
เออ เลิศ โอ้ๆ
ป้อนจะได้ก็ได้ให้ถึงจังหวะอุ้ย
ๆๆ โอ้ ร่วมสาวน้อย เป็นหยัง เจ็บท้องก็ไปหาแนวมากิน ยาธาตุอยู่ไส โอ๊ย
มีศิลปินออนเดอะล็อก
On the rock
เออบทเล่นกันที่ใครกว่าได้เนาะ
เออ เออ อย่างเดียวข้อยก็เออนำ
เอาแม่นซอดกันดิ
บอบอบอ
เออ ก็เลยสิบ่ได้กินแมงมันก็เลยสิกินเบิดก่อนข้อย
วันนี้พี่ตันมานะคะน้องแบมมา
ที่จริงแบบบ่มีสายครับพี่น้องครับ
ฮะ
มาแล้วนางเอกประจำทีมงานโอ้
มาแล้วโอ้ สวัสดีครับ
โอ๊ ย มาแล้วทีมงาน
เอ้ย
นางเอกใหญ่ ใจสปอร์ต
เอาเบิกเงินเล็กแล้วกัน
ถึงคุณเป็นเจ้าภาพถึงนางเอก
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
ฮะ
เบิกเงินแล้ว
ยังก็ฮอตดี้
เบิกเงินแล้วเนาะ
แหม จั่งแม่นมึงก็ย้านเสียเปรียบเขาคักเขาแน่เนาะ
รอแล้วเนาะรอแล้วเนาะเบิกเบิกเบิกเงินก่อนดิ
โอ๊ย
เบิกค่าตัวก่อนได้บอสัน
ไม่หน่อยว่าว่าจะเบิกเอาคือสี่ใส่กัน
อุ๊ยตายแล้วบัดทีนี้เพี้ย ว้าย เพี้ย
เดี๋ยว
หัวหน้าครู
เดี๋ยว อยู่ทางหลังกัน
โอ้ปังมีอีหลีแล้ว
ลุงยิงหาย
ผู้หญิงหาย
อุ๋งอิ๋งไง
ผู้ใดสิเบิกเงินไปทางพุ่นเด้อครับ พี่น้องเด้อ
เอ อ ๆ ๆ ๆ
ทางหัวหน้าวงเขาเด้อ
เออ เอานี่เออ
นี่นี่ล่ะ
นี่ ๆ ๆ ๆ
เอา
พี่ไงบังมิด บ่เห็นเลย
ก็เจะของตัวน้อยเนาะพ่อกับตัวใหญ่ตัว
อืม
บอกพ่อว่าว่าอาบน้ำพี่ก็ได้มาอีหลี
อุ้งอิงถึงกับต้องหลบ
โอ้ยเงือดไหล
โทรไปเล่นๆดิเพิ่นว่าหยัง
แมน
สโลเอาเพลงนี่นะเสิร์งที่แรก
ว่าหยังก่อนพ่อบ่ต้องอาบพ่อมาอาบพี่ลาว่าซั่น
แต่ง แต่งสุดเสิร์งแนวไหน
แมน ตอนนั้นแม่บีกำลังนอนแบบ
เบิ่งมันฟ้อนดีเลยแหมเพลงเขาจบลงแล้วมันจั่งฟ้อน
กอดโล แน่นไหลกอดโลหอม
ถ้าไม่ออกว่าเสือมากระแรงบ่
เอาเศร้า
โอ้ยจ้ากว่า
เออฮะ
เอาซื้อบ่พ่อ
อีหยัง
ภาพไม่ออก
พ่อไม่ได้นอนดีแต่ละมือ
ไปซื้อหมากกะแลง
เอาเสื่องบ่
เสือมากระแรง
ไม่ได้นอนดีเลย
พ่อ
แล้วไปซื้อมาไป
เอาเสื่องไว้เนาะ
เอาสุดแก้วกันนะสุดแก้วกันนะ
โทรหลายๆสิไปขัด
ไสมึงคือว่าสิไปตักมาอ้าย
เอา ฮะ
มึงคือว่าสิตักมาอ้าย
ไปบ้า
เออ
แม่ตื่นแล้วได้ยิน อัน เสียง พ่อบ่ต้องอาบดอกพ่อมาอาบน้ำพี่ว่าซั่น
เจ้าบอกไปเถอะ
คันเพิ่นบอกคำใดคันว่าอยากหัวนี่พ่อนี่บ่อยากไปใส่เลยเลยรถน่ะคันบ่ได้ว่าพ่อไปน้ำลาแล้วคันว่าไปอยากหัวนี่อีเห็นคักแล้วสองเที่ยแล้ว
หมอไฟระเบิดดิก็
นี่แหละ
แม่น
เลยบ่ได้อาบน้ำ ดังตุ้มมาดู
เออ
แม่ก็เลยด่าไปอีกนั่นแหละออกไปแล้ว
เอ้า
มึงเอาไปเฮ็ดหยัง
มวนอยู่นี่เนาะดนตรีนี่เนาะ
ใส่น้ำไหมเจ้า
แม่ออก
มวนอยู่ได้เป็นดนตรีนี่
เจ้าว่าเจ้าอยาก
ม่วน
อีฮอด
เจ้าว่าเจ้าอยากอยากน้ำ
ให้ ผู้หญิงสี่คนผู้ชายสี่คนเสิร์ฟออกไปนะ
เอามันมีผู้ชายอยู่บ่อยู่นี่
เจ้าจิ เจ้ากินน้ำปั่นผลไม้บ่
โย่ ห่วย
ฟิล์มนี่ดิฟิล์ม
ผู้ผู้ชายครบ
อยากไหม เอา
หยัง
สี่บ่
ทำลง อยากกินน้ำปั่นผลไม้ไหม
จานบาทนี่ดิ
น้ำปั่นผลไม้
แมน
เออ
น้ำผลไม้ปั่นซั้น
อยากบ่
ฮะ
ดอก
เออผลผลไม้
เอาดิ
พอพอแต่งตัวเป็นย่าย
ปั่นอยากบ่
บ่กูย้าน
จี
จะเป็นอัน
มึงสิเอาอิหยังมาให้กู
คู่เขาบอ ออกออกคู่กันเฮา
ไหน เออเออ
อยาก
เจอกับคู่ออกคู่กัน
เจ้าอยากกินผลไม้ปั่นไหม
อาสโลง เสื้อหมอบอก
สิปั่นผลไม้ให้เรา
เอาอีใส่ผมแล้วก็กีตาร์
ใส่ขวดใส่ขวดมันไหม
ผู้ใด
ใช่
ผู้ใด
ต้องใส่แล้ว
กูมาสูนแท้
เสียงอึ่งแม่ไข่ปะนะ
ปอกปอกเปลือกด้วยไหมหรือเอาลงทั้งลูกมันเลย
โอ๊ย กูบ่กินทั้งนั้นมึงไปเอาเทโค้กมาให้กู
แต่แกเกี่ยวก้อนกับไอเท่าปานนี้ยังไม่ได้ซ้อไออยู่
กูมาสูนแท้
ย่ามอายนะเฮาอาจารย์บาท
ประเทศใดมีบักหุ่งปั่น
มี
เมื่อคืนนี่ข่อยหัวประดารอบเพลงก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
แก้วไปใส่เบิดปะ
โอ้ยพุ่น
หยัง
แก้วแก้ว
ไส
มึงเลยสุด
เออ
แองจี้นะเด็กผู้หนึ่ง
เออไอ้กี้หนึ่ง
ยังไผแน่นี่ว่ากันมา ก่อนอยู่ฟังนึง ยังไร
อุ๊ยเหลืออีกครึ่งวงพู้นล่ะแม่
หมิว
เอา เพื่อเขาจะเอาเสิร์งแต่ผู้หญิง
โซเฟียฟ้าใส
เนาะเสิร์งแต่ผู้หญิงก็งามด้วยเนาะ
ยิงจากหลาย ๆ คนสี่คนไปเลย
เออเขาที่คือสุด
แล้วสุดละบัด
สุดได้บัดนี่
สุดเด้อ
โทรให้แองจี้แน่
แม่สบายเย็นนมคือจั่งมื้อนั้นแหมผ้าขาวม้า
บอ
เอาติ
หนึ่งผู้หญิงประมาณหกถึงแปดคน
นี่เขามาเร่ง
นี่ให้เขาเสิร์งนี่เนาะ
แมน
อันเนี้ย
รับถวายดิหมานดิ
แม่นก็นี่แหละรับถวายนี่แหละ
เออ
เดี๋ยวก่อนรับถวายกับหมานดิ
อันเนี้ยทาบ่ยากนี่
ก่อนที่ไปหนามาหลัง
เออ
ประเภทนี้บานเฮ้า
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงว่าว่าอย่าลบหลู่
อืม
เฮาก็สิมารับถวายพร้อมเปิดทำการแสดงณโอกาสนี้
โอ้ ประเคนว่าเป็นเจ้าวัด
เจ้าว่าเจ้าว่าเอาน้ำใส่น้ำแข็ง
ยังสูง
เอา
อันนั้นก็เป็นไง
ฮะ
ก็แก้เปิดน้ำให้เราแหน่เนาะกัน
สคริปต์สคริปต์เอ้า ที่มาหาจะไหนลูกสาวไปที่ลาดแตกมานี่
อีฮอดแม่สู
หยาดหยาดเลยบอกว่ายัง
เดี๋ยวอุ้ย
เตรียมตัวเลยครับพี่น้อง
อยากให้มึงนั่น
การชัยลำเพลิน OFFiCIAL
กูมาสวนแท้
พี่ปอมแปมไปกิน
มันสูงบ่แม่นอีกหน่อยน้อย
พี่ปอมแปมไปกิน
โคกบัดผู้อื่นมึงก็เห็นให้เขาดีแท้โอ้ยอย่าไล่ตดใส่แน่เนาะ
หมากเบื่อด้วยนั่นหมากเบื่อด้วยนั่นหมากหยังมึงไปกินอีผากมึงเอ้ย
อ้าว
มึงไปเชียร์ปฏิตาสิ
เอ้าผู้ใดน่ะ
สันแล้วก็มีเมียแล้ว
ผู้ใดน่ะ
ใส่
ผู้หญิงยังไปว่าน่ะ
จักแล้วผู้ใดไปนำก้นแล้วมาเบิ่งไผล่ะ
ผู้ใด ผู้ใดน่ะ
ไผล่ะ
พรลูกประดา
โอ
โอ้
โอ้้ย
ย
ข่อยบ่เคยเห็นเนาะ
จะแม่นเนาะ
จะเป็นสันดานอีหลีออกเนาะ
เอาเถาะเอาเถาะฮอดกูว่าเอาเถาะ
โอ้เจ้าว่าท่านกินน้ำอยู่ติเด้อนี่
เออ
เจ้าสิจบคลิปพอแห้งแล้วแหม่
ฮัลโหล
หยาดหยาดเด้อ
ไอ้ว่าถามไปครับ
อยู่ไหนมาไหมนี่
บ่หยาดบ่หลากหรอก
โอ้โอ้บอกบ่ถือว่าสิว่าอัน
เท่ๆเออ
อยากได้ชุดผู้หญิงเซิงไหม
เออ
เป็นพี่น้องกันก็บ่ให้ถามข่าวเลยเนาะ
ฮัลโหล
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซิงเซิงเซิง
อ
เอาดอก
มา
ดนตรีเซิงไหม
กุหลาบมาว่าง
มันเชียง
เซิงบังไฟเซิงยังสิไหม
เอาดอกกุหลาบมาว่าง
บ่บ่บ่ดอกกุหลาบกุหลาบดอกนี้
เอาเลยเนาะเอาเลยเนาะ
เออ
มันมันแพงไหม
ขอบคุณหลาย โอ้โซโซสิได้กินเด้อพี่น้องมานายแท้
เออเออประมาณ สักหกถึงแปดชุดนี่แหละ เออ เออเอาเอาประมาณหกชุด เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออหกชุดหกชุด
อืม แซ่บอดสวานแน่เว้ย
เซิงบังไฟเซิงยังธรรมดานี่ไหมมีผ่ารัดนะเอิร์กนี่ประมาณนี่ไหม
ก็เอิกจังซี่แหมเนาะ
เอาเอามาจากไหน
ไสล่ะไสล่ะอีเบิ่ง
เออ เซิงบังไฟไหม
เออเซิงสุดเซิงบั้งไฟแหมเอากอเอิกอิหยังจั่งซี้แหมสบายคาดจั่งซี้นะกับสิ้นเหี้ยนๆจั่งซี้แหมมันสาวเออง่ายๆ
เออเออง่าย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 ๆ
อือ
ไงโอเค
ก็เออบัดนี้โชว์กกขาแหล่ขนขา
โอเคจ้าจ้าเอา เอามาสักแปดชุดเอามาสัก
จั่งซี้เอามาจักแปดชุด
ไม่หน่อยเป็นเก่าเอาไม่หน่อยต้องให้ละพอดอก
แปดแปด
แปดชุด
เออฮะ เอา
ว่าพระท่านได้เห็นพระท่านได้เห็นอยู่เนาะ
เอา เมื่อคืนนี้ก็ว่าซ้อมเพลงไว้
โอเคเนาะ
บ้านประกาศลงเครื่องบิน
ถ้าร้องอยู่จ้ะ
ประดาดิ
ตั้งแต่รอบแรกท่านได้เห็นอยู่แล้ว
จ้ะๆๆ
ว้ายประดาว่าสั่น
ฝากมาเด้อ
ซื้อหัวเสียวอีหัวไม่หน่อยเอาไว้ปุ๊นี่ยังก็ได้ไม่หน่อยเอาไว้ปุ๊
อะไรกินกินชาแบบ
เราอยากได้ได้วันนี้เรากินไปแล้ว
ฮะ เนี่ย
พี่ปอมแปมไปกินด้วยนั่นน่ะพ่ออาทิตย์ตาบ่ไปกิน
เนี่ยมันเป็นหมายอหยังค่ะ
ลูกแตง
พี่พีทเอาฝากให้
ลูกชุมแสงมีประโยชน์หลายอย่าง
อะเอา เออ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะไปจั่งพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ มาพ้อมาม่วนกันค่ะมื้อแลงนะคะ อย่าลืมมาดูไลฟ์นะคะพี่น้องนะคะ